ค่ะสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ ก็จะพาทุกๆท่าน มาชม นาหยอดด้วยจอบแบบโบราณนะคะ เพราะว่าปีนี้เราหยอดด้วยเครื่องหยอดไม่ทัน ช่วง 30-31 พฤษภาคม 63 น้ำมาเยอะฝนตกทุกวันน้ำเยอะเลยก็เลยหยอดด้วยเครื่องไม่ได้เราก็เลย แก้ไขสถานการณ์ด้วยการหยอดด้วยจอบแบบโบราณที่แม่ท่านได้พาทำไว้นะคะ ปรากฏว่าออกดีมากเลย แต่เราก็ไม่ได้อัปเดตให้ พี่น้องๆได้ดูช่วงที่เรา หยอด ช่วงสิ้นเดือนกัน หยอดกับหว่านนาตมนะคะทำ2เวอร์ชั่น ดีไม่ดีอาจจะเป็น3เวอร์ชั่น ถอนต้นกล้าไว้ปักดำ ซ่อมตรงที่ ต้นข้าวไม่เกิดบ้างอะไรบ้าง ทำนาแบบชิลๆเลยค่ะ ข้าวที่เราหยอดเราหว่านนาตมนี่คือเราแช่เมล็ดพันธุ์ไว้แล้วนะคะ ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราที่เราใช้ในนาหยอดในปีที่แล้วเราก็ขยายหัวเชื้อมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็น จุลินทรีย์50 ซีซี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง50 ซีซีแล้วก็ น้ำอีก20 ลิตรแช่ไว้1คืน แล้วเราก็มาหยอดในนาของเราค่ะ ต้นข้าวนี่โอเคเลยนะคะ หยอดด้วยจอบแบบโบราณอันนี้ ค่ะจะพาทุกท่านมาชม ข้าวนาหยอดด้วยจอบ ค่ะ แล้วก็หว่านนาตมแต่วันนั้นลุงรถไถมาแบบ ฉุกละหุกเราก็เลยไม่ได้ถ่ายไม่ได้อัปเดตให้ พี่ๆทุกน้องๆทุกๆท่านได้ชมกันนะคะ ส่วนตรงนี้วันนั้นมันหยอดไม่ได้ เป็นน้ำขัง แล้วก็ เป็นตมพอรถไถไถให้คลาด ไถให้เรียบร้อยแล้วก็ จะเป็นน้ำตมเราก็เลยเป็นหวานน้ำตมด้วย ค่ะ ข้าวก็จะเขียวขจีแล้ว ทำนา3เวอร์ชันเลยค่ะปีนี้ จากที่เมื่อคืนฝนตกมา น้ำก็จะมีในแปลงนาหน่อย แปลงนี้ก็จะเป็นหว่านด้วยเมล็ดพันธุ์ที่แช่ด้วยจุลินทรีย์เหมือนกันนะคะ ทั้งหมดเลยที่เราทำเป็นหว่านนาตมนะคะ แปลงนี้ หว่านนาตม เพราะว่าหยอดด้วยเครื่องไม่ทันแล้วจริงๆปีนี้ ก็เพิ่งได้กลับมาจากต่างจังหวัดด้วยอะไรด้วย ติดสถานการณ์โควิดก็ เพิ่งได้กลับมาก็เลย เคลียร์นาหยอดไม่ทัน ค่ะ แปลงนี้ที่ติดกันก็ เป็นนาหว่านด้วยน้ำตมเหมือนกัน สองแปลงนี้นะคะ มันก็จะมีข้าวมันออกไม่สม่ำเสมอช่วงนั้นน้ำมันเยอะ เราก็ค่อยซ่อมเอาด้วยการปักดำต้นกล้าที่เราได้หยอดไว้แปลง โน้นนะคะเขียวๆเราก็ค่อยซ่อมเอาด้วยการ ถอนต้นกล้าแล้วมาปักดำเอาอีกทีหนึ่งต้องรอให้เขาโตกว่านี้สักนิดหนึ่งค่ะ ค่ะวันนี้ เราก็จะมาอัปเดต นาข้าวแบบหว่านน้ำตม แล้วก็หยอดด้วยจอบลงเพียงเท่านี้นะคะคราวหน้าจะมาอัปเดต ให้ทุกๆท่านได้ชมกันอีกทีค่ะสวัสดีค่ะ